สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับนายชาวิเคราะห์บอลเรามาดูผลงานของเมื่อวานครับคู่แรกให้ต่อนาโปลีลูกครึ่งเป็นนาโปลีชนะ 1-0 ชนะได้ครับแต่ไม่ได้กินเงินครับ เสียเต็มครับคู่นี้คู่ที่ 2 เป็นสตุตการ์ดที่ผมให้ลองไป คู่นี้เสมอกัน 2-2 ครับคู่นี้กินเต็มครับคู่ที่ 3 ให้ต่อบาร์เซโลนาผลเป็นบาร์เซโลนาชนะ4-0 คู่นี้กินเต็มไปอีกคู่ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด3คู่เรามาเริ่มที่คู่แรกครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง PSV Eindhoven พบกับ RKC วาไว้คู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลเอลีดิวิซีลีกฮอลแลนด์คู่นี้เตะกันเวลา ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ PSV Eindhoven เจ้าบ้านทีมอันดับ 4 ของตารางคะแนน 5 นัดชนะ 4 นัดแพ้ 1 นัดมี 12 คะแนน ผลงานนัดล่าสุดเสมอกับโบโดกิมไป 1-1 ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาดูฝั่งทีมเยือนอย่าง RKC วาไว้ทีมอันดับ 10 ของตารางคะแนน 5 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัดมี 6 คะแนน ผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่ม เอ็กเซลซิเออร์ไป 5-2 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น PSV Eindhoven ที่ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 เรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้เป็นเจ้าบ้าน PSV Eindhoven ต่อ 2 ลูก 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง 2 ลูกครึ่งราคาสูงตามที่ราคาสูง 3 ลูกครึ่ง 3 ลูกครึ่งควบ4 4 ลูกสถิติการเจอกันคู่นี้เป็น PSV Eindhoven ที่ทำได้ดีกว่า 10 นัดเป็น PSV Eindhoven ที่พวกเขาชนะไปถึง 8 นัดถ้าเรามองดูที่สถิติแล้ว PSV Eindhoven เป็นต่อทุกอย่างวันนี้ได้เล่นในบ้านพวกเขาคงเก็บ 3 คะแนนได้ตามเป้าแต่ด้วยราคาวันนี้ที่ต่อมาแพงเหลือเกินอีกทั้งพวกเขายังได้ลงเตะฟุตบอลยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขามีอาการล้าแน่นอนครับมองแล้วยังไง PSV ไม่น่าจะยิงขาดครับสำหรับคู่นี้ให้ลองไปที่ RCK วาไว้ 2 ลูกครึ่งครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 2 ครับเป็นการเจอกันระหว่างลอริยงพบกับน้อง คู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสคู่นี้เตะกันเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราก่อนเราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้เรามาดูสถิติและผลงานที่ผ่านมาของคู่นี้ครับลอริยงเจ้าบ้านทีมอันดับ 5 ของตารางคะแนนลงเตะมาแล้ว 6 นัดชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัดมี 13 คะแนนผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มโอลิมปิกลียงไป 3-1 เรามาดูที่น้องทีมเยือนวันนี้ทีมอันดับ 13 ของตารางคะแนน 6 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 2 นัดมี 6 คะแนนผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโอลิมเปียกอส 2-1 ในฟุตบอลยูโรปาลีก คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นน้องชนะ 2-0 เรามาดู บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับสำหรับราคาคู่นี้เป็นลอริยงเจ้าบ้านต่อเสมอต่อปอปาต่อครึ่งลูกมี 3 ราคาให้เลือกเล่นส่วนราคาสูงต่ำมี 3 ราคาเช่นกันครับที่สูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งสูง 2 ลูกครึ่งสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3ลอริยงเจ้าบ้านฤดูกาลนี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้มาเจอกับน้องที่ทำผลงาน หนักไปทางเสมอส่วนใหญ่ครับคู่นี้เจอกันเมื่อไรมักจะเป็นน้องที่ทำผลงานได้ดีกว่า น้องฤดูกาลนี้ที่แพ้ ไป2นัด เป็นการแพ้ทีมใหญ่ทั้ง2นัดเลยครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์และปารีสถึงลอริยงจะทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้แต่วันนี้มาเจอกับน้องที่พวกเขาแพ้ทางมาตลอดนัดนี้มีสิทธิ์จะจบลงด้วยผลเสมอสูงมากบวกกับราคาที่เปิดมาเป็นลอริยง ต่อ ปอปาต่อครึ่งลูกเจอกันเมื่อไหร่คู่นี้ใส่ น้องไว้ก่อนครับคู่นี้ให้ลองปอปาน้องครับ เรามาต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลาซิโอพบกับเวโรนาคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลเกาโชซีรีอาอิตาลีคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราก่อนเราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้เรามาดูสถิติและผลงานที่ผ่านมาของคู่นี้ครับลาซิโอเจ้าบ้านทีมอันดับ 9 ของตารางคะแนนลงเตะมาแล้ว 5 นัดชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัดมี 8 คะแนนผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป 4-2 ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มเรามาดูฝั่งทีมเยือนเวโรนาลงเตะมาแล้ว 5 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัดมี 5 คะแนนผลงานนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะซามโดเรียไป 2-1 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปสุดมันครับ 3-3 ครับเรามาสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับสำหรับราคาคู่นี้มีให้เลือกเล่นกันถึง 4 ราคาอัตราต่อรองเป็นลาซิโอเจ้าบ้านที่ต่อครึ่งลูกต่อครึ่งควบลูกต่อ 1 ลูกต่อลูกควบลูกครึ่งส่วนราคาสูงต่ำมีให้เลือกเล่นกัน 4 ราคาเช่นกันครับที่ราคาสูง 2 ลูกครึ่ง 2 ลูกครึ่งควบ 3 3 ลูก 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งลาซิโอเจ้าบ้านวันนี้พวกเขามีโปรแกรมที่หนักพอสมควร วันนี้มีอาการล้าให้เห็นแน่นอนครับสำหรับเจ้าบ้าน เวโรนาพวกเขาชนะนัดแรกในลีกมาแล้วครับเมื่อนัดที่ผ่านมาทำให้นัดนี้พวกเขามีความมั่นใจมากแถมพวกเขายังได้พักมากกว่าลาซิโอที่ได้เตะฟุตบอลยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านลาซิโอที่มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าใช้ความได้เปรียบที่ได้ลงเตะในบ้านนัดนี้บทเอาชนะเวโรนาได้ในท้ายที่สุดเวโรนาอาจจะสู้กับ ลาซิโอได้ดีครับในช่วงแรกของเกมแต่พอเกมผ่านไป เรื่อยๆจะเป็นเจ้าบ้านลาซิโอที่คุมเกมไว้ได้เชื่อว่าพวกเขามีความเก่าอยู่ที่พอจะเอาตัวรอดนัดนี้ไปได้คู่นี้ให้ไปที่ ต่อลาซิโอครึ่งควบลูกครับ
ก่อนจากกันวันนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ